กราบนิมนต์ครับหลวงพ่อครับ
ก่อนที่เราจะถึง กิจกรรมพุทธาภิเษกนะครับก็จะขออนุญาต เชิญชวน พ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมกิจกรรมในค่ำคืนนี้ เรายังมีเวลาครับยังมีเวลาประมาณยี่สิบนาที ก็ ถึงจะเริ่มพิธีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในวันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นการหล่อเทียนเข้าพรรษาเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องได้ร่วมกันไปมา ทางท่านเจ้าวาดก็จัดโรงทานเอาไว้บริการพ่อแม่พี่น้องนะครับก็เชิญ รับประทานอาหารได้ก่อนยังมีเวลา แต่ที่สำคัญครับเดี๋ยวเสร็จ กิจกรรมษาถวายหลวงพ่อสมเด็จที่วัดตโนของเรานั่นเอง นะครับ ก็ยังมีเวลาก็ขออนุญาตเชิญชวนครับ
ชื่อเสียงเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย
อาจารย์สบายดีนะ มีอะไรมีอะไรเนี่ยโทรที่เก้าผมไม่ได้ครับ
เวลาถ้าไม่มีธุระอยากให้อยู่ทำ เพราะปกติพระเดชพระคุณพระสงฆ์จะทำพิธีขอขมากรรมเฉพาะ วันสำคัญสำคัญเท่านั้นมาทำเวลาดังกล่าวที่แท้ นี่ครับต้องขอบอกว่า ขอชมเนาะพี่นัทแฟนแท้ที่จัดงานพุทธาภิเษกปลุกเสกครั้งนี้ครั้งที่สาม ปกติ พระที่เราออกไปบูชาเนี่ยปลุกเสกครั้งเดียวพอแล้ว แต่พี่นัท ท่านบอกว่าพี่นัทบอกว่าท่านเป็นเด็กอยู่หน้าวัด อันนี้คือทำบ้านสร้างพระให้บ้านสร้างพระให้พ่อสร้างพระให้ชุมชนให้คนที่นี่นะครับหรือให้คนที่เดินทางไปที่วัด ตโนดนี้ได้มาสิ่งไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์นี้ครับโทษนะครับองค์นี้เป็นองค์ที่พี่นัทหล่อมาให้เราได้ปิดทองกัน นี่นะครับใครที่อยากจะปิดทององค์จำลองมาปิดองค์นี้ได้เลยครับ นะครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปผม ชาติชายเทพนิยม ได้รับ ดำริจากท่านพระครูพิพิธธรรมเทพ ดรสุรเชษฐ์สุรเชษโถท่านเจ้าวาดวัดตโนด ให้มาเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ วันนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วผมขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่พิธีการนะครับ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญ ท่านจิรชัยมูลทองโลย อดีตสมาชิกวุฒิสภา อดีตปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีได้จุด เทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยกราบเรียนเชิญครับ ครับอันดับต่อไปขออนุญาต กราบเรียนเชิญ ท่าน ดวงสอดศรี กรรมการกรรมกรรมการการประปาส่วนภูมิภาค และประธานคณะอนุบริหาร ของการประปาส่วนภูมิภาค ได้จุดเทียนวิปัสสีขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ ครับ อันดับต่อไปขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านราชันสุนทัว รองปลัดกระทรวงมหาดไทย ได้จุดเทียนนวหอตะคุณ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ และขอเชิญคุณมานะเอกอนงค์ ได้นำกล่าวคำบูชาพระและ อาราธนาศีลครับ
ครับขอเชิญทุกท่าน กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย และกล่าวคำอาราธนาศีลณครับที่ทุกท่านครับ อิมินา สกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ มยาสัพพสัมปติสิทธิยัง สัพพพยวินาสยะปาริตังภูตมังคลัง ติปฏิสติ
ว เรสุ อันตราค
กราบ ขอบพระคุณ
จันตุเทวตา
คุณเจ้า
สัทธัมมังมุนิราทัสสะ
พระพรหม วชิร วิมล กรรมการ
สุน
มหาเถรสัมาคม
นตุสังฆโม
ผู้ช่วยเจ้าอาวาส
ทัสสั
วัดบวรนิเวศ
ง
เป็นองค์ประธาน
สังเคจักเก
ขณะนี้ท่านกำลัง
จะรูเป
จุดเทียนชัย
กิลิสิกรตเตจันทริเกวิมานเน เยเประเตจะคาเมตลุวันตา กาเนเกวะทุมหิเขนเต ภุมวาจายันตุเทวาจลาตลวิสยา ทังคันทปนาคังติตันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสันตโกเมวะกา ยัมปนันตังกามาสวนกาโลม ยามพัทันตัง
ดร.ธีรพัฒน์ ประยูรศิลป์นะครับ ตำแหน่งที่ปรึกษาพิเศษด้านงานจิตอาสา และโครงการพิเศษสำนักนายกรัฐมนตรีครับอดีตปลัดสำนักนายกครับ ได้จุดเทียน จุดเทียนทองนะครับ ท่านที่สองครับ ท่านวรพลจันทร์งามนะครับ ตำแหน่ง รองอธิบดี กรม การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม เทียน จุดเทียนเงินครับ ท่านท่านที่สาม ท่านที่สาม ท่านที่สามนะครับ ท่าน ท่าน ท่านเสาวภาสมุทธานะครับ ผู้ช่วยผู้ว่าการการประปาส่วนภูมิภาค ได้จุด ธูปเทียน ที่กระบะเครื่องห้า หน้า พระสวดพระพุทธมนต์นะครับ กราบเรียนเชิญทั้งสามท่านครับ ครับ ท่านมาริกาแสงภักดีนะครับ และชุดที่สองนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านสุรศักดิ์ วิชิรโรจน์จรัตน์นะครับ นายกเทศมนตรีเมืองบางกรวย และ ท่าน กันธิการ วิชิรโรจน์จรัตน์นะครับ รองนายกรัฐมนตรีเทศบาลบางกรวยครับ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉา ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังกา ยปิยาเวรมณีสิกขาปะทังมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังวิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทัง ตวาจิตวิโสกทัสนาเวรมณีสิกขาปะทัง ขันตวิเนปนทารณมานาเวโห ทัตโลปรจตปฏิ ขานาเวรมณีสิกขาปะทัง นา นายมะเกสาเพสตาอาหาราธิติกาตเวตามะเกตาปัจจโรปัญจติยนินามะเกติยโส เวตา นิวายานิวา ตาเนเทตถาคตังเทวมนุสสมุทิตาโส ตัสสะ สา สุวัติโหตุยานิตโหตานิสมัยคตานิภุมานิวายานิวาอันตริยเกตถาคตังเทวมนุสสมุทิตา ธรรมสมัสสะ สุวัติโหตุยานิตโหตานิสมัยคตา นิพุทธานิวายานิวาตาลิเขตถาคตาเทวมนุสสปุจิตังสังฆังนามัสสามตุวติโห โย กรณียมาตกุสเลนยันตังสันตังกตังอภิสเวจสันโตอุโตจโตโตจโตโตจตมุตุอนัติมานีสันโตสโกจสุภโนจะอาภเกโตจะสาลาอุกโหติสันเตติโยจะนิปโกจะอาภกาโภสุเลสุอนันุเกโตนะจะโมตังขมาจะเลเกจิเยนะเวโยตะเรอุปวัตตโยสุขิโนวะเกติโนโหตุสัพเพสัตตภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานาภูตาติตาสาวาทาวราวาอนวเสสาติกาวาเยมหันตาวามาจิมาราชกาอนุกสุวราเยสาวาเยจเตสาเยจโมเรวสาติอวิสุเตภุตาวาสาภเวติวาสาเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรานิโกเปธนาติมาเตทกาตนิทาเกติพยาโรสตาตเตกตายานัญญมัญญังสตุกเมสยมาสายทานิยาโกตายายุสาเอกปุตมนุราเคเอวังวิตาปปุเตสุมาณสัมภาวเยอปริมาณาเวตัญจะสัพพะสมัยมัตตวิมาณสัมภาวเยอปริมาณาอุปตังกโตจติยังกาสัมภาตาเวลานัสปะตาเตทัจจนานิสิโตวาสยาโนวายาวตาสกิตตเมโตเอตาสเตนะเททายพระมเมตังวิหารังอิธรรมปุเททิจานุปปังมสิตวาทัสเนนะสัมปันโนกะเมสุวินัยเกตังนะหิยาตุปาปัสสยังปุณ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภะคะวะสา ติยังวิหารติเจภวะเตหันตาตเปียติกันสา นังเมเตนะโคปันสมัยเนสาวานิยังอัญญตโรภิกขุอหินาตโตกาลตโตโหติอาตโกสัง ตุลาภิกขุเยนะภะคะวะเตนุปสังกมิสุปสังกมิตวะภะคะวะตังอภิวาทิตวะเอกมันตานิสิเตสุเอกมันตานิสิตาโคเตภิกขุภะคะวะตังเอตถะโว อาภาเตสาวติจาตายะตโรภิกขุอหิตาตาโตตา โต โตโต ภิกขเว ภิกขุจาตาริหิราชตุลานิเมเตนะจิเตนะภริสติเอโห ภิกขเว ภิกขุจาตาริหิราชตุลานิเมเตนะจิเตนะภลายนะหิโสภิกขเวภิกขุหิตาตาโตกาลังกาลายะตะกปานิจาตาริวิสุปา กาหิราชตุลาเยนะปะทะกหิราชตุลากาหินาโย ลาหิราชตุลากา โอสัมมกาหิราชตุลากาหิโตนะโสภิกขเวภิกขุอิมานิจาตาริอหิราชตุลานิเมเตนะจิเตนะปริสติยหิโสภิกขเว ภิกขุอิมานิจาตาริอหิราชตุลานิเมเตนะจิเตนะปะยะหิโตนะโสภิกขเวภิกขุอหิตาตาโสกาลังกา ยาสัพพเตตาจาติอิตมะโว สภะคะวะยา เอ สะเอ หิเม เมตาเมตาเมตาสะเท หิเมกปยาอุณเทหิเมเมตาเมตา กาตาโกตะเกหิจาปะตะเกหิเมเมตาเมตานิปะตะเกหิเมจโตปะเทหิเมเมตาเมตา ปะตะเท หิเมมามาตะปะตะโตหิติปะตะหิติปะตะโก มา ตะโตปะโตหิติมา หิติปะโตปะโต สะเพ สะ เพปานาสะเพ พุทธาจะเกวลาสะเพปาตานิปัสสันตุมาเกจิปาตามา สะโตพุทโธ อาภะคะโตสังโฆอาภะคะโตสังโฆภะคะ นวันตานิสิริสัพพะนิอหิวิติกาตตะปะเทวันนาตาเทสระภุโกสิ